สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 อยู่นะคะ การลบจำนวนนับ2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการลบจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์ แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 แล้วก็รหัสวิชานะคะก็คือค 1.1 ป 1/4 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาผลลบวิธีที่ 1 นะคะเขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายแล้วหาผลลบตามแนวตั้งนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มาก็คือ 29 ลบด้วย 12 เท่ากับเท่าไหร่ หรือช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ 29 คือตัวตั้ง 12 คือตัวลบ เสร็จแล้วเราก็ไปทำเป็นเลขแนวตั้งแบบนี้นะคะ ตัวตั้งไว้ข้างบน ถัดไปก็คือ 12 ซึ่งเป็นตัวลบตั้งให้ตรงหลักนะคะ เมื่อเราตั้งได้แบบนี้นะคะ เราก็เขียน กระจายเลขได้ค่ะ ก็คือ 29 ก็กระจายได้ว่า 20 บวกด้วย 9 ตัวลบก็คือ 12 ก็กระจายได้ว่า 1 10 บวกด้วย 2 นะคะ เมื่อเรากระจายได้แล้วเราก็ลบกันปกติค่ะ ก็เอา 9 ลบด้วย 2 ก็นับ 2 ให้ถึง 9 2 แล้วอะไรคะ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 7 ก็ใส่ลงไปนะคะเสร็จแล้วก็เอา2 10 กับ1 10 เอาลบกันค่ะ ลบหลักหน่วยก่อน 0 ลบ 0 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 0 ก็ใส่ 0 นะคะ เสร็จแล้วเอาหลัก 10 ก็คือ 2 ลบด้วย 1 นับ 1 ให้ถึง 2 1 แล้วอะไรคะ 1 แล้ว 2 ก็ได้ 1 นะคะ ก็จะได้ว่า 10 บวกด้วย 7 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 17 นะคะ 29 ลบด้วย 12 ก็จะได้เท่ากับ 17 แบบนี้นะคะ การหาผลลบวิธีที่2นะคะ ก็คือลบในแนวตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 45 ลบด้วย 32 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้นะคะ เราก็ไปตั้งเลขหลัก 10 หลักหน่วยแบบนี้นะคะ เอาตัวตั้งไปวางข้างบนก่อน ตัวตั้งก็คือ 45 เลข 4 อยู่ในหลัก 10 เลข 5 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตัวลบไปวางบรรทัดถัดไปแบบนี้นะคะ 32 3 อยู่ในหลัก 10 2 อยู่ในหลักหน่วยตั้งให้ตรงกับตัวตั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ลบกันปกติค่ะ เอาหลักหน่วยของตัวตั้งลบกับหลักหน่วยของตัวลบนะคะ 5 ลบด้วย 2 ก็นับ 2 ให้ถึง 5 2 แล้ว 3 4 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3 ก็ใส่ให้ตรงนะคะ ต่อไปเอาหลัก10ลบกันค่ะ4ลบด้วย3นับ3ให้ถึง4 3แล้วอะไรคะ3แล้ว4ก็ได้เท่าไหร่คะได้1นั่นเองนะคะ หรือเราจะตั้งแบบนี้ก็ได้ค่ะแต่เขียนเลขคนละช่องนะคะ45ลบด้วย32เหมือนเดิมค่ะเอาเลขหลักหน่วยลบกันก่อน5ลบด้วย2ก็นับ2ให้ถึง5 2ด้วย3 4 5ก็ได้เท่าไหร่คะก็ได้3ตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะเสร็จแล้วก็หลัก10ลบกัน4ลบด้วย3นับ3ให้ถึง4 3แล้ว4ก็ได้เท่ากับ1ก็ใส่1ให้ตรงนะคะ45ลบด้วย32ก็ได้ผลลบเท่าไหร่คะก็ได้13นะคะ การลบตามแนวตั้งนะคะก็คือเอาหลักเดียวกันลบกันนะคะหลักหน่วยลบหลักหน่วยหลัก10ลบหลัก10นะคะผลลบก็ต้องใส่ให้ตรงหลักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้ถูกต้อง ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ52ลบด้วย31เท่ากับเท่าไหร่หรือแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะคะเราก็แยกเป็นหลัก10หลักหน่วยแบบนี้นะคะก็เอาตัวตั้ง52 5อยู่ในหลัก10 2อยู่ในหลักหน่วยก็ตั้งแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ตัวลบไปตั้งให้ตรงกับ ตัวตั้งด้วยนะคะก็คือ3อยู่ในหลัก10 1อยู่ในหลักอะไรคะหลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงนะคะอย่าลืมใส่เครื่องหมายให้ลบด้วยนะคะเสร็จแล้วเราก็หลักหน่วยลบกันหลักหน่วยตัวตั้งกับหลักหน่วยตัวลบก็คือ2กับ1 2ลบด้วย1ก็นับ1ให้ถึง2 1แล้วอะไรคะ1แล้ว2ได้เท่าไหร่คะได้1ก็ใส่1ให้ตรงนะคะ ต่อไปเอาหลัก10ลบกันค่ะ หลัก10ก็คือ5กับ3 5ลบด้วย3นับ3ให้ถึง5 3แล้วอะไรคะ4 5ได้เท่าไหร่คะได้2ก็ใส่เลข2ให้ตรงด้วยนะคะ ดังนั้น52ลบด้วย31ก็ได้คำตอบเท่าไหร่คะได้21นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้ถูกต้อง ดูช่องที่1ก่อนค่ะ38ลบด้วย25อันนี้เป็นแนวตั้งนะคะการลบแนวตั้งก็คือเอาอะไรลบกันก่อนลูกก็คือเอาหลักหน่วยตัวตั้งกับหลักหน่วยตัวลบก็ลบกันก่อน8ลบ5ได้เท่าไหร่คะนับ5ให้ถึง8 5แล้ว6 7 8ได้เท่าไหร่คะได้3ก็ใส่3ให้ตรงหลักนะคะเสร็จแล้วเอาหลัก10ตัวตั้งลบกับหลัก10ของตัวลบ3ลบด้วย2 3ลบด้วย2นับ2ให้ถึง3 2แล้วอะไรคะ2และ3ได้เท่าไหร่คะได้1ก็ใส่1ให้ตรงแบบนี้นะคะ38ลบด้วย25ก็ได้ผลลบเท่ากับ13แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะช่องถัดมา 74 ลบด้วย 42 เหมือนเดิม เอาหลักหน่วยลบกันหลักหน่วยตัวตั้งคือ 4 หลักหน่วยตัวลบก็คือ 2 4 ลบด้วย 2 นับ 2 ให้ถึง 4 2 แล้วอะไรคะ 3 4 ได้เท่าไหร่คะได้ 2 ก็ใส่ 2 ให้ตรงนะคะ เสร็จแล้วเอาหลัก 10 ตัวตั้งก็คือ 7 ลบกับหลัก 10 ของตัวลบก็คือ 4 7 ลบด้วย 4 นับ 4 ให้ถึง 7 4 แล้วอะไรคะ 4 แล้ว 5 6 7 ได้เท่าไหร่คะได้ 3 ก็ใส่ 3 แบบนี้นะคะใส่ให้ตรงหลัก 74 ลบด้วย 42 ก็ได้ผลลบเท่าไหร่คะ 32 ค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างการลบแล้วพอเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 142 นะคะให้ทำข้อที่ 1 ถึงข้อ 8 นะคะ แบบฝึกหัดมาแล้วนะคะหน้าที่ 142 เขียนผลลบเหมือนตัวอย่างเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะนักเรียนดูตัวอย่างมาแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลงมือทำเองเลยนะคะข้อ 1 ถึงข้อ 8 นะคะนักเรียนลงมือทำส่วนข้อ 3 นั้นเป็นเลข การลบแนวตั้งก็คือลบหลักหน่วยก่อนนะคะแล้วก็ไปหลักสิบ นักเรียนดูตัวอย่างแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะคะวันนี้นะลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับเฉลยนะคะว่าถูกทุกข้อหรือเปล่านะคะ คิดว่านักเรียนคงถูกทุกข้อมันไม่ยากเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าใครยังไม่ถูกนะลูกก็ฝึกบ่อยๆนะคะมันไม่ยากเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye